ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Ran Mobile ทุกคนมาในที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปตั้งร้านขายของในตลาดปลอดภาษีกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งร้านขายของก็ต้องมาซื้อบัตรอนุญาตขายของก่อนที่ เอ็น พี ซี หน้าโรงเรียนนะครับ หน้าตาบัตรก็จะเป็นใบสีขาวๆแบบนี้นะครับ ราคาก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน โก พอได้บัตรแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในตลาดกันนะเพื่อนๆ พร้อมแล้วไปกันเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีตั้งร้านนะครับเพื่อนๆ ก็พอดีนะว่ามีเพื่อนเราตั้งร้านอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีตั้งร้านแล้วก็ปิดหน้าต่าง แล้วก็เดินให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดกระเป๋า เปิดกระเป๋าเสร็จเราก็จิ้มตรงล็อกเกอร์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มาเปิดกระเป๋าเราก็จิ้มที่ล็อกเกอร์ จิ้มตรงล็อกเกอร์นะครับมุมขวา แล้วเราก็กดบัตร ขายของแล้วก็ใส่ ใส่ไปถ้าใส่ตัวเลขใส่อะไรก็ใส่ไปว่าเราจะทำอะไร ตอนนี้อันแรกแล้วก็ใส่ราคาของนะเพื่อนๆ อันที่สองก็ใส่จำนวน แล้วก็กดขาย ผมจะขายพลอยแดง หนึ่งล้านจำนวนเจ็ดอัน อันนี้ก็แปรงขัดสนิม ห้าแสน กดขาย ขัดเล็ก ก็ลองขายตั้งห้าแสนครับ ขนมปังก็จะตั้งราคาเล่นไว้นะเพื่อนๆ ใส่ราคาเสร็จก็กดตรงบีกินนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงลูกศรชี้ไหมครับ นั่นคือร้านค้าของเพื่อน ให้เรามือไปจิ้มตรงนั้น เราก็กดตรงกากบาทที่ร้านค้าของเพื่อน แล้วหน้าต่างขายของของเรา มันก็จะหายไป ทีนี้เราก็จะเดินเล่นหรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็คือเราสามารถเดินเล่นในบริเวณนี้ได้นะครับ เพื่อนๆแล้วก็ไปเลือกซื้อของจากร้านของเพื่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มร้านค้าเพื่อนให้ดูนะครับ แต่ผมยังทำอ่า ไอ้ที่ไปยืนขายหน้าโรงเรียนผมยัง ทำไม่เป็นนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไง แต่เพื่อนๆคนไหนมีวิธี ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดู สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับการตั้งร้านขายของในตลาดปลอดภาษี ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับถ้า ผมทำได้ผมก็จะทำให้ดูนะครับ เพื่อนๆขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปครับผม